สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นาทำข้าวผัด ข้าวผัดของแม่นานี่ก็จะคล้ายกับข้าวผัดปูนะคะ แต่ไม่มีเนื้อปูนะคะ ใส่ไข่นะคะ นี่ค่ะ แม่นาก็ตักใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 4กล่องนะคะ จะไปให้แม่ย่า1กล่องด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่นาจะเอา หมูหยองกับพริกไทย พริกไทยโรยหน่อยๆนะคะ แม่นาจะใช้พริกไทยขาวค่ะ นี่แม่นาไม่ได้ตั้งกล้องหรอก เพราะว่าอันนี้ใช้กล้องหน้า โรยพริกไทยหน่อยๆนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ เผ็ดเกิน ให้มันมีรสชาติหน่อยๆ แม่นาจะไม่โรยเยอะค่ะ ให้พอมันมีแบบว่ากลิ่นหอมๆของพริกไทยนะจ๊ะ แต่ที่เหลืออยู่ในกระทะแม่นาก็จะกินค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอาหารที่แบบว่า เอาไปกินที่ทำงานได้นะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก็แล้วกันเพราะว่ามือเดียว เนาะ แป๊บนึงนะ วันนี้จะตั้งกล้องโดยการหันทางนี้ หันกล้องหน้านะจ๊ะ ขรุขระนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะคน ห้าลง เนี่ยหันไปหน่อยนี่นะคะ แม่นายังไม่ได้หั่นแตงกวาเลย เพราะว่าตู้เย็นมันเปิดยากมันต้อง สองมือ หาหมูหยองก่อนนะคะ พอดีแม่นามีหมูหยองอยู่ ก็เลยเอามาใช้ให้มันหมด ไม่หมดจะเสียดายค่ะ แกะหมูหยองกันนะคะ แตงกวาแม่นาก็จะใส่ช่องนี้ค่ะ กล่องสองกล่องนี่คือจะ ฝากแม่ย่ากล่องหนึ่ง แตงกวาก็คือจะใส่ไว้ข้างๆนะ นี่หมูหยอง หมูหยองอันนี้ไม่ค่อยหวานมากหมูหยองก็จะโรยข้างหน้า นะจ๊ะ อร่อยค่ะวันนั้นก็ทำนะคะ อร่อยมาก โรยเยอะๆเลยค่ะ ของเราหมูหยองเราเยอะ <laughs> หมูหยองอันนี้แม่นาซื้อขนมปังที่มันไส้หมูหยองมาแล้วมันเยอะมากเลยอ่ะ แม่นาก็เลยเก็บหมูหยองเอาไว้มาใส่ข้าวผัดดีกว่า มันไม่เสียด้วยแหละ เพราะว่าเหมือนหมูหยองเขาอบมาแล้ว แต่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะ นี่โรยหมูหยองเยอะๆมันจะอร่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่นาก็จะเอาแตงกวามา แตงกวาแม่นามีแค่นิดเดียวเอง แตงกวาแม่นาเหลือแค่นี้นะ ใส่แตงกวาไม่ให้เลี่ยนจ้ะ แตงกวาเมื่อวานซื้อมา ลูกเดียวเพราะว่าลูกหนึ่งต้อง15แล้วนะคะแตงกวาแพง15โครนนะคะ ไม่ใช่15บาท เดี๋ยวเราก็แบ่งแตงกวาไปแค่นี้พอ จะได้มีแตงกวา เดี๋ยวแม่ย่าเขาไปเขาก็เอาแตงกวาออกก็ได้หรือไม่ก็ ใส่เองแต่ตอนนี้ทำให้มันสวยงามเฉยๆแตงกวาหั่นที่หลังก็ได้แต่อันนี้จะไปให้เขาก็ให้ เขาออกเวลาเขาอุ่นนะไม่ต้องให้เขาเอาแตงกวาอุ่นแต่ไม่แน่หรอกอาจให้เขากินเลยเพราะว่ามันยังร้อนๆอยู่ นี่ก็แตงกวาก็ใส่ไปเลยค่ะ โอเค แม่อาจจะไม่ใช้ผักชีโรยหน้านะคะเพราะว่าเรามีหมูหยองอยู่ข้างหน้าแล้วนะจ๊ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ไม่เอาผักชี แม่นาว่าจะให้เอา เพราะว่าแม่ย่าแกไม่กินเผ็ดก็จะให้เอามะนาวไปไว้ให้เผื่อแกอยาก ออกเปรี้ยวๆเดี๋ยวจะแจกมะนาวให้กล่องละชิ้น มะนาวก็จะให้ไปกล่องละชิ้นแอบๆตรงนี้ กล่องละชิ้น แตงกวาเขาไม่พอเดี๋ยวให้เขาไปเอาของ <laughs> ที่บ้านเขาเติมเอาเอง แตงกวา มะนาว ก็จะให้ไปกล่องละชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ ทำการปิดฝาค่ะ มันก็จะพูนๆหน่อยไม่เป็นไร เอาลงไป พูนหมูหยองไม่เป็นไร ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะจ๊ะ4กล่องเดี๋ยวอันนั้นแม่นาก็จะกิน เอง เดี๋ยว ยังร้อนอยู่ก็ปิดไว้ก่อนเพราะว่าเขาจะได้กินร้อน อันนี้ก็จะเป็นของแม่นานา กินร้อนๆแม่นาจะกินกับแกงส้ม อันนี้ ข้าวแล้ว แม่ครัวก็ยังอยู่ในชุดที่แบบ สบายๆอยู่เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะแม่นาก็ทำแบบนี้ ก็เอาขึ้น นี่ ก็จะสวยงามตามที่เห็น เห็นไหมในจาน นี่แหละค่ะ ก็มีแค่นี้แหละจ้ะ ของแม่นาไม่มีแตงกวา แม่นาก็ใช้ผักชีแต่งข้างหน้าก็ได้ ผักชีประดับหน้า กินด้วยก็ได้ ใส่ไป แตงกวาเราไม่มี เอาผักชี เอากินผักอันนี้ เอาแก้ม เอาไม่ให้เลี่ยนนะ แม่นาก็เอาหมูหยองมาโรย หมูหยองบางเจ้าก็แบบว่าจะหวานจี๊ด แต่อันนี้หมูหยองอันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นี่ แม่นาก็จะขอเอาหมูหยองแบบโรยข้างๆ จานเนาะ นี่พอแล้ว ไม่หวานมาก แกงส้มผักรวมของแม่นานา วันนี้ว่าจะไปซื้อไข่ เอ้ย ไปซื้อชะอม จะชะอมทอด ผักรวม นี่ อันนี้คืออาหารของแม่นา นี่จ้ะ กับปลาที่ทอดว่าวาน นี่ค่ะ นี่คืออาหารของแม่นาก็จะกินแกล้มกันคู่กันนะจ๊ะ อันนี้คือเป็นของฝาก ของฝากแม่ย่าของคุณหลวง เพราะว่าแกไม่ค่อยได้กินอาหารไทย แม่สามี ผักจะร่วง นี่ เรามากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่นาจะขอกินข้าวนะคะ วันนี้ไม่กินให้ดูนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ให้ดูเน้นๆ ค่ะ นี่จ้า น่าทานไหมจ้า สำหรับข้าวกล่อง และที่อยู่ในกระทะนี้ก็เดี๋ยวก็จะตักใส่กล่องเอาไว้ได้อีก หรือถ้าแม่นาไม่อิ่มแม่นาก็จะมาเติมนะจ๊ะ โอเค ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่นาด้วยนะคะ ฝากช่องของแม่นาหน่อยนะคะ ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่นาว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ดีไหมเอ่ย เอาสั้นๆ ให้เรียกง่ายๆ ให้จำกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน